คือผมก็ไม่ได้จะ challenge เพื่อที่จะแบบว่าอะไรหรอกนะครับ ก็แค่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งทุกวันในช่วงหน้า หน้าหน้าร้อนอ่ะ มันจะเป็นยังไง ถึงสนามส้มแล้วครับ สี่สิบเอ็ดองศาเลยวันนี้ ผมว่าร้อน สวัสดีครับ ผมจ๋าครับ ตลอดเดือนเมษาเลยก็คือ สามสิบวัน วิ่งทุกวัน ออกไปวิ่งทุกวันนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย มีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็จะมีความเสี่ยงด้านไหนบ้างนะครับ เมื่อเราวิ่งนะครับมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะ เราก็จะรักในการวิ่งมากเลยใช่ไหมครับ ก็คืออยากออกไปวิ่งทุกวันเลย เออก็มีคนถามผมเข้ามานะ มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะวิ่งทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดพัก โดยพื้นฐานเลยนะครับ เบื้องต้นจริงๆเลย ตัวผมเองเป็นคนที่ชอบวิ่งมากนะครับ เป้าหมายก็ ชอบวิ่งมาราธอนนะ ชอบวิ่งระยะมาราธอน ลองมา challenge ดูว่าถ้าวิ่งทุกๆวัน แล้วร่างกายมันจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนที่รณรงค์ให้มีวันพักนะครับ คือทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะต้องมีวันพักอย่างน้อยหนึ่งวัน หรือสองสัปดาห์เนี่ยก็ต้องพักหนึ่งวัน ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือพักผ่อนให้ร่างกายมัน recovery แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีคำถามเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงที่ off season ด้วย ผมก็เลยอยากจะลอง challenge กับตัวเองดูนะครับว่าในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ผ่านมาแล้วนะ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาแล้วนะครับ ก็คือ สามสิบ วันเลยต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนตาม challenge ของ Run With Xa นะครับ ไม่จบ สามร้อย นะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจของตัวผมเองนะครับ แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะวิ่งทุกวันนะครับ และเราจะวิ่งทุกวันทุกๆวันเนี่ยมันจะมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะลองทำดู เบอร์หนึ่งนะเนี่ย ก่อนวิ่งประมาณเบอร์สามเบอร์สี่ ก่อนวิ่งจริงก็นวดได้นะ กล้ามเนื้อนะครับ มันยังไม่พร้อม ตรงไหนที่แบบคิดว่า มันน่าจะ ตึงแน่ๆ เช่นสมมติของผมก็คือน่องเนี่ย มันตึงแน่ๆ ก็นวดก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมนวดก่อนวิ่งก็คือด้านข้างตรงนี้ ก็อาจจะแรงหน่อย ส่วนใหญ่ก็เป็นขาแหละก่อนวิ่งให้มันแบบกล้ามเนื้อมันพร้อม ประโยชน์มันจะแบ่งออกเป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะ ก็คือประโยชน์ทาง physical นะครับ หรือว่าทางกายภาพทางร่างกาย ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ mentality นะครับ หรือว่าเรื่องจิตใจนั่นเองนะ การวิ่งเนี่ยวิ่งทุกๆวัน ช่วยในเรื่องของ physical เนี่ยหลักๆก็คือ แน่นอนอยู่แล้วครับ เรื่องระบบ เลือดนะครับ cardiovascular ระบบกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ แล้วก็เส้นเลือดฝอยต่างๆ การสะสมไมโตคอนเดรียนะครับ รวมไปถึงความฟิตในเชิงของฟิตเนส นะครับก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันเรื่องของ งานวิจัยกันก่อนนะครับ มันเคยมีงานวิจัยตัวหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะวิ่งทุกๆวันได้นะครับ วันละประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีนะเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะครับ มีระบบเลือดระบบกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นที่ได้รับแรงกระแทกจากการวิ่งนะครับ การวิ่งก็ออกไปวิ่งแหละนะครับ ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยวิ่งได้นะครับ มีประโยชน์มากๆเลยด้วย แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่านะครับมันก็ไม่ควรที่จะวิ่งทุกๆวันสำหรับนักวิ่งในระดับเพิ่งเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็นนักวิ่งระดับกลางๆนะไม่ใช่แบบระดับอีลิทระดับโลก เพราะระดับโลกบางคนเนี่ยเขาไม่พักจริงๆนะครับ ควรที่จะมีวันพักบ้างเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงต่างๆ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ จิตใจก็คือว่าเราอ่ะ ก็จะไม่กลัววิ่งนะ แล้วก็ ไม่รู้สึกว่า ไม่อยากวิ่งเลยอ่ะ รู้สึกว่าแบบเออพอมันได้คิดว่าจะต้องไปวิ่งทุกวัน มันทำให้การวิ่งเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะ <laughs> ส่วนข้อเสียก็คือ ร่างกายนะครับ มันใช้งานหนัก ใช่ไหมใช้งานหนักนะ วิ่งทุกวันอ่ะ ส่วนเรื่องจิตใจอ่ะมีข้อเสียเหมือนกัน ก็คือ burnout ได้ burnout เลยแบบ วิ่งมันมีเหมือนกันนะ ช่วงนี้มันร้อนไง ช่วงสงกรานต์แบบ burnout อ่ะ ไม่ค่อยอยากวิ่งคนก็ไปเล่นน้ำกัน แต่เราก็บอกตัวเองว่าเราจะวิ่งไง <laughs> ก็เลยวิ่ง
จะทำยังไงล่ะ ถ้าเราอยากจะวิ่งทุกๆวัน <laughs> ใช่ไหม วิ่งทุกวันอยากวิ่งอ่ะชอบวิ่งอ่ะสนุกกับการวิ่งเงี้ยนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือต้อง set goal ให้ได้ก่อนเอออย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมของช่อง Run With Xa ก็ได้นะฮะก็คือเข้า challenge เดือนนี้พฤษภาลดให้เหลือ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองกัน เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เข้าไปในในช่อง description ข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องทำให้ต่อเนื่องเรื่อยๆ จากตั้งเป้าแล้วนะ set goal ไว้ก่อน เออ เดือนนี้ สองร้อย ไม่ได้มีงานแข่ง อาจจะเป็นคนที่ไม่ต้องลงงานแข่งอะไรก็ได้นะ เราแค่วิ่งอยากจะวิ่งเพื่อดูแลสุขภาพไง ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆ เราไม่ได้สนใจอะไร ไม่ได้ track ไม่ได้ติดตามข้อมูล เราก็อาจจะแบบ ไม่รู้ว่ามันพัฒนายังไงหรือเปล่าในร่างกายของเรา เราก็อยากจะรู้การพัฒนา มันต้องมีตัวเลขใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บระยะ แล้วก็รักษาความต่อเนื่องเอาไว้เรื่อยๆ อ่า ออกไปวิ่งทุกวันตั้งเวลาไว้ว่าเออจะวิ่งตอนเช้าหกโมง ต้องจบแล้วนะตีห้าครึ่งเนี่ยต้องรีบออกไปวิ่งเพราะหกโมงหกโมงกว่าเนี่ยแดดออกแล้ว หรือใครออกไปวิ่งตอนเย็นในยิมใช่ไหมช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็ในยิม หรือว่าใครใกล้สวน ใครมีสวนป่าอะไรใกล้ๆก็ไปวิ่งในสวนนะครับ ตั้งเวลาเอาไว้ว่าจะไปวิ่งตอนเย็นนะครับ แล้วก็การ เพิ่มระยะเข้าไปในแต่ละ ในแต่ละช่วงของการวิ่งอาจจะเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาสัปดาห์นี้เราวิ่งเจ็ดสิบโลสัปดาห์หน้าขอเป็นแปดสิบแล้วกันอ่าอย่างเงี้ยนะครับสัปดาห์ถัดไป เป็นเก้าสิบสัปดาห์สุดท้ายค่อยย่อลงมาเหลือหกสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักผ่อนนะครับแล้วก็เริ่มใหม่ในเดือนถัดไปนะครับในส่วนของอุปกรณ์เราก็จะต้องเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเรานะครับอย่างการวิ่งนานๆวิ่งทุกๆวันเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์ที่ทนทานนะครับนะรองเท้าหลายๆคู่ที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะก็เป็นรองเท้ากลุ่มรองเท้าเยอะมากๆเลยนะครับของ Nike นะอาจจะมีของแบรนด์อื่นๆใครสนใจอยากจะลองหารองเท้าใหม่ๆลองเข้าไปดูในช็อปนะครับใหญ่ๆอย่าง ตามห้างนะจะดีเพราะว่าเราได้ลองด้วยเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่องให้ลองมีที่วัดเท้ามี อุปกรณ์สำหรับการทดลองการวิ่งนะครับพยายามเลือกรองเท้านะเพราะว่ารองเท้าที่ใช้วิ่งเยอะๆเนี่ยพยายามเลือกให้แบบดีๆเลยเพราะว่ามันไม่ต้องเน้นความเร็วนะแต่ว่ามันจะต้องเน้นว่ามันจะต้องทนสองก็คือมันใส่แล้วมันต้องวิ่งสบายจริงๆนะครับเพราะว่าเราวิ่งเยอะนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องที่ห้าก็คือว่าดูแล ตัวเองนะครับดูแลตัวเองก็คือเช็คร่างกายตัวเองเพราะว่าเราวิ่งทุกวันไง <laughs> เราวิ่งทุกวันเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเช็คร่างกายตัวเองแล้วก็ recovery ร่างกายให้ดีอยู่เสมอนะครับวันนี้ผมก็เลย มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่าซึ่งก็สนับสนุนคลิปนี้แหละก็คือ Philips Massage Gun นะครับตัวนี้นะ แกะกล่อง Philips Massage Gun ปืนนวดนั่นเองนะครับชื่อมีอะไรบ้างครับข้างในนี่อะไรชุดคลุม โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นหัวเปลี่ยนแบบต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจริงๆข้อดีของปืนนวดเนี่ยก็คือว่ามันนวดตัวเองได้นี่แหละ <laughs> คือบางทีเราให้คนอื่นนวดให้บางทีเราจะรู้สึกจั๊กจี้หรือแบบเออไม่ค่อยสะดวกใจอะที่จะให้ใครมาจับเรา เออตัวเนี้ยปืนตัวเนี้ยมันก็จะช่วยได้ที่จะทำให้เรานวดตัวเองได้สบายๆหลังจากที่เราวิ่งนะครับมาเยอะมากๆเลยในแต่ละวันต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับผมก็จะใช้ตัวเนี่ยแหละนะปืนนวดนะซึ่งมันก็มีหัวให้เลือกหลายหัวนะครับตัวนี้มันก็จะแข็งกว่าแน่นกว่านิดนึงอาจจะลงลึกกว่าหัวแบบปลายแหลมเพลินเลยครับอันนี้ผมนี้ก็มีนะตึงๆตรงแบบ ใต้ฝ่าเท้าอะนวดรองช้ำอะดีเลยลองหัวนี้ดิหัวแบบกรงเล็บ เออคนละ feel นะ มันก็จะแบบ ลึกกว่านิดๆนะ ก็ใช้ได้นะตรงน่องก็ใช้ได้นะแต่ลึกกว่านิดๆนะ อีกแบบก็คือแบบเป็นแผ่น มันเป็นแผ่นนี้น่าจะเป็นแบบ พื้นที่กว้างๆหน่อย ผมว่าข้างขานะ อืม อืมดูสัน โอ้โห แผ่นปุ่มนวดนะครับมันจะเข้าตรงบ่าได้พอดีตรงนี้ยิงเข้าไปตรงบ่าคือ massage gun เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น percussive therapy นะครับก็คือเวลาจะใช้งานตัวนี้นะเราก็จะกดแช่ด้านหลังจะสามารถที่จะ สะเทือนลงไปลึกถึงแปดมิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยให้ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมัน แบบนวดๆอ่ะอุ่นๆนวดๆได้เพลินๆนะครับตัวนี้มีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็น International Journal of Sport Physical Therapy นะครับเขามีการทดลองแล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะในการ recovery ให้กับนักกีฬานะครับก็คือผลปรากฏว่าจะช่วยให้เพิ่ม strength ได้นะครับแล้วก็จะช่วยเพิ่ม flexibility ได้ก็คือเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่มการยืดหยุ่นนั่นเองนะครับซึ่งการยืดหยุ่นในกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนี่ยเฉพาะกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะห้ามกระดูกนะกระดูกนี่คือไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆสำหรับนักวิ่งโดยการใช้งานนะครับของเราเนี่ยจะมีกลุ่มกล้ามเนื้ออยู่สี่กลุ่ม นะสี่กลุ่มที่เราจะนวดกัน หนึ่งก็คือ quad นะครับหรือว่าต้นขาอ่า สองก็คือ hamstring นะครับก็คือหลังหลังขาใช่ไหม สามก็คือ น่องนะครับ calf นะครับแล้วก็สี่ก็คือก้นนะครับ glute ซึ่งกล้ามเนื้อทั้งสี่ส่วนนี้เนี่ยเราอ่ะมันจะมีหลายมัดอ่ะมันจะมีหลายมัดนะเวลาเราใช้นะครับเราจะใช้ตัวเนี้ย แรกๆเนี่ยคือให้เลือกความแรงที่อ่าไม่แรงมากก่อนสมมติว่าเบอร์สองเบอร์สามก่อนนะครับเพื่อทดลองนะเวลาเราใช้งานเราก็จะค่อยๆ ใช้ยิงไปที่กล้ามเนื้อนั้นในกลุ่มนั้นอย่างเช่นตัวนี้ก็คือน่องใช่ไหม ก็คือหนึ่งนาทีนะครับตอนหนึ่งกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับน่องต้นขา นะครับหน้าขาก้น นะฮะสี่ส่วนนะต่อหนึ่งข้างข้างขวาอย่างเงี้ยก็จะเป็นสี่นาทีนะครับสี่นาที เสร็จแล้วคือคือกล้ามเนื้อละหนึ่งนาที เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณแปดนาทีถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้ว นะครับสำหรับการนวดหนึ่งครั้งส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แต่อันนี้แหละถ้าขานะจะใช้แต่ไอ้กลมเนี่ยเราควรที่จะนวดทุกวันไหมก็ ไม่ถึงกับทุกวัน แต่ว่าถ้าเกิดมากที่สุดที่อยากจะนวดก็คือให้เว้นห่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือทุกวันนั่นแหละ ทุกวันได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนวดครั้งหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรได้นะครับ ตามคำแนะนำนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญ แล้วสำหรับอาการดอมนะครับ หรือว่าการแบบปวดเมื่อยจากการวิ่งเยอะๆเนี่ย มันนวดได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน เขาจะช่วยให้ recovery ได้ได้ดีขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ อย่าไปแบบว่ายิงเน้นย้ำมากซะจนแบบอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ตรงไหนที่บาดเจ็บมากๆก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ยังไงก็ตามก็ใช้แบบเบาๆก่อน ทีนี้พอสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วร่างกายเริ่มแบบเออเริ่ม recovery แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความแรงเข้าไป
เป็นไงบ้างครับ ก็เรื่องราวของการวิ่งทุกวัน <laughs> แล้วก็การใช้ปืนนวดของ Philips ก็ดีมากๆเลยนะ เป็นไอเทมที่พกพาง่ายนะครับ ใส่กระเป๋ามาแล้วก็ เออ นี่แหละมาถึงก็ warm up แล้วก็มีปืนเนี่ยคอยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันพร้อมที่จะ ฝึกซ้อมได้เหมือนอย่างวันนี้นะครับ ส่วน การ Recovery ก็อาจจะเป็น วันถัดไป
วิ่งทุกๆวันในมุมมองของผมนะ ถ้าทำได้ก็ดีนะ <laughs> ผมก็ชอบนะ แต่ว่าโดยสรุปก็คือว่าอยากให้มีวันพักนะครับหนึ่งวัน ผมก็จะกลับมาเป็น schedule แบบเดิมก็คือมีการวางแผนการวิ่งที่เป็นแบบมีวันหยุดพักหนึ่งวัน เหมือนเดิมในเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะวิ่งให้ดีวิ่งให้สนุกได้นะครับ เราจะต้อง track นะครับ track ตัว progress ของเราการวิ่งของเราเนี่ยให้มันพัฒนาไปด้วยนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ อย่างแนะนำวันนี้ก็คือ Nike Run Club นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ เข้าไปในแอป Nike Run Club แล้วก็ร่วม challenge กับช่อง Run With Xa ได้นะครับ เดี๋ยวมีของรางวัลให้นะครับสำหรับคนที่วิ่งจบได้ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ย มีความคิดที่เหมือนกับเปลี่ยนไปเหมือนกันในเรื่องของการวิ่ง ก็คือเรื่องของการใช้ปืนนวดตัวนี้นี่แหละนะครับ มันทำให้เหมือนกับเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์แล้วก็เปลี่ยนตัวของ การฟื้นฟูของ performance ของขาของร่างกายของผมด้วยนะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยไม่เคยใช้เลยก็รู้สึกว่ามาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกดีจริงๆนะครับ อยากจะให้มีนะครับ อยากจะให้มีติดไว้ที่บ้านทุกบ้านเลยนะครับสำหรับ ปืนนวด <laughs> ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะ อย่างวันนี้ก็คือมาแนะนำตัว Philips กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยวิ่งได้ต่อเนื่องได้ดีมากๆเลยนะครับอ่านะ recovery ได้ดีนะครับ รวมไปถึงการที่เราวิ่งต่อเนื่องนานเนี่ย มันทำให้ Mental นะครับหรือว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยมันไม่ดีเหมือนกันนะบางทีมันก็เครียดนะครับแล้วก็รู้สึก burnout กับการวิ่งไปเออไม่ค่อยอยากวิ่งอ่ะเออเบื่อวิ่งบ่อยร้อนด้วยช่วงนี้วิ่งยากอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ burnout ก็ควรที่จะพักนะครับแล้วก็อาจจะไป หา cross training อะไรอื่นๆเล่นกีฬาอื่นๆเล่นไปเลยเช่นไปเล่นบาสเล่นบอลรักบี้ตีกอล์ฟอะไรก็ว่าไปเลยนะครับ <laughs> ก็มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเลยนะครับสำหรับในช่อง Run With Xa ด้วยแล้วก็ของทาง Nike ด้วยนะก็มีกิจกรรมเยอะนะให้เราไปติดตามกันได้สุดท้ายเลยนะครับก็คือว่าเราจะวิ่งต่อเนื่องนานแค่ไหนดีนะครับบางคนก็อาจจะแบบวางแผนว่าเออต่อเนื่องให้ได้สักหนึ่งเดือนเหมือนอย่างที่ผมทำก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นนักวิ่ง ultra นะครับหรือว่านักวิ่งมาราธอนอาจจะลองวางแผนวิ่งต่อเนื่องเลยโดยที่ไม่หยุดพักเนี่ยเดือนสองเดือนสามเดือนลองดูก็น่าจะดีเหมือนกันในช่วง off season ยาวๆนะครับก็คือเหมือนกับปู base พื้นฐานกันใหม่หมดเลยแต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็มีความเสี่ยงในด้านของร่างกายการบาดเจ็บของร่างกายแล้วก็ mentality หรือว่าสภาพจิตใจที่อาจจะ burnout กับการวิ่งได้นะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพแล้วก็วิ่งกันให้สนุกทุกๆคนทุกๆวันนะครับวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ